ช่วงนี้แต่ละแบรนด์เนี่ยก็ขนอาวุธหนักออกมาสู้กันอย่างหนักหน่วงคุณผู้ชมแน่นอนว่า vivo นั้นก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำแบบนั้นเช่นกันหลังจากการเปิดตัวของ V20 Pro ไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมได้รับกระแสตอบรับดีมากๆเลยก็ว่าได้คุณผู้ชม กล้องหน้านี้นะดุด confirm เลยว่าไปคุยกับใครมา <laughs> กล้องมันสวยมากจริงๆคุณผู้ชม แต่ในขณะเดียวกันด้วยราคา 14,990 บาทนั้น อาจจะไม่คุณจับต้องยากขึ้นนิดหน่อยคุณผู้ชม vivo ก็เลยจัด V20 มาคุณผู้ชม โดยปรับสเปคลงมาเล็กน้อย แต่ว่าราคานั้นก็ลดลงพอสมควรเช่นกัน จะเป็นยังไงใช้ดีขนาดไหน เดี๋ยววันนี้นดุดจะมาเล่าให้ฟังค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา และสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในมือนั้นก็คือ Sunset Melody นั่นเองคุณผู้ชมนี่สีที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนั่นเอง อะไรมันจะขนาดนี้ จริงๆแล้วเทรนด์ไล่สีเนี่ยพักหลังๆก็เบาลงไปเยอะเหมือนกันคุณผู้ชม แต่ vivo นั้นก็ยังเลือกทำตัวของ Sunset Melody ตัวนี้มาคุณผู้ชมให้สีสันมันยังดูเงาเงาไล่เฉดสีกันไปแบบนี้คุณผู้ชม ตัวนี้แตกต่างจากรุ่นพี่อย่างไร หลักๆก็คือ 1 นะคะ ปรับตัวของ CPU เนี่ยลงมาเป็นรุ่นของ 4G 2 ตัวกล้องหน้านั้นจะเหลือแค่ตัวเดียวนอกนั้นเนี่ยแทบจะเหมือนกันทั้งหมดเลยคุณผู้ชมหลักๆเนี่ยประเด็นมันอยู่ 2 ตัวนี้แหละคุณผู้ชมอ่ะเรามาเริ่มกัน การดีไซน์ของตัวนี้นะคุณผู้ชมตอนที่นดุดจับถือไปเนี่ย มันเหมือนกันเลยกับ V20 Pro มันมีความคล้ายคลึงกันมากๆ จนไม่รู้จะแยกออกยังไงด้วยซ้ำถ้าไม่ไปดูกล้องหน้าของเขาที่มีแค่ตัวเดียวเนี่ยนดุดดูไม่ออกอันจริงนะบอกจริงว่าอาจจะดูไม่ออกเลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชม มาถึงเรื่องจอเลยก็แล้วกันนะคะ หน้าจอมีขนาด 6.44 นิ้วคุณผู้ชมเป็นจอแบบ AMOLED นะคะจอ AMOLED แล้วก็ความละเอียดเนี่ยคือ Full HD Plus สีสัน Contrast ต่างๆเนี่ยอยู่ในระดับสีสวยมากๆเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปดูหนังฟังเพลงนะ ตรงนี้จะได้สีดำที่ดีมากๆรวมถึงการสู้แสงแดดเนี่ยนดุดได้ทดสอบจากการที่ออกไปข้างนอก แม้ว่าช่วงนี้แดดจะไม่ได้แรงมากขนาดนั้นก็ตาม แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่แดดมันออกมาค่อนข้างแรงนดุดก็รีบวิ่งไปเลยออกไปดูซิว่าสู้แสงแดดได้ไหม ปรากฏว่าเฮ้ยโอเคนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สู้แสงแดดได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว สมแล้วที่เป็นจอแบบกลุ่มของพวก AMOLED แบบนี้ เรื่องทัชสกรีนต่างๆคุณผู้ชมตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะคะ ไม่ถึงขนาดพุ่งกระฉูดกระฉาดอะไร แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าแย่อะไรเช่นกัน โดยส่วนตัวเนี่ยนดุดมองว่าสีสันของซีรีส์ V ของ vivo ตั้งแต่ที่เขาไล่ทำมาที่เป็นกลุ่มจอพวก AMOLED แบบนี้เนี่ยสีมันดีมากๆทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า vivo ค่อนข้างจะดูจริงจังมากขึ้นกับการทำ products ที่มีการตอบโจทย์ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ในการถ่ายรูปเนี่ยเยอะมาก จอแบบนี้มันเกี่ยวกับการถ่ายรูปยังไงพี่ คือสีมันสู้แสงแดดได้ดีก่อนคุณผู้ชม แล้วก็การที่มันสีเข้ม สีมันชัดแบบนี้เนี่ยมันทำให้เรามองรูปเนี่ยค่อนข้างสวย แล้วมือถือแบบเรือธงก็ใช้จอแบบ OLED แบบเนี้ยทั้งหมดแล้วดังนั้นนดุดว่าเขาทำออกมาได้โอเค แล้วก็อย่าเปลี่ยนนะคุณผู้ชมต้องบอกว่ารุ่นต่อๆไปถ้าจะออกมาในอนาคตเนี่ยต้องขอร้องเลยว่า อย่ากลับไปใช้จอแบบพวก IPS LCD อีก เพราะว่านดุดคิดว่าตอนนี้กลุ่มลูกค้า vivo น่าจะเสพติดจอ vivo ไปแล้วนดุดเองก็ชอบมากๆเช่นกันนะคะ ตรงสีสันนะ อันนี้ก็เก็บเอาไว้เป็นจุดพิจารณาคุณผู้ชมได้ว่าชอบจอแบบนี้หรือเปล่า มาถึงเรื่องของ CPU คุณผู้ชมรุ่นนี้ปรับลงมาจากที่เป็น Network แบบบางคนมองว่าผมไม่ได้ใช้ 5G ไม่เป็นไร vivo บอกว่าจะได้โทรศัพท์จอดีๆ กล้องสวยๆ ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเอารุ่นนี้มา รุ่นนี้ก็คือตัด Pro ออกปุ๊บ 5G เนี่ยลงมาเป็นตัวของ 4G เลือกใช้ตัวของ Snapdragon 720G แทน ซึ่งเป็น CPU ยอดฮิตเลยก็ว่าได้สำหรับรุ่น 4G ที่เป็นตัวท็อปๆหน่อยก็จะอยู่ที่ 720G เนี่ยซะเยอะนะซะเยอะหน่อย การเล่นเกมเป็นอย่างไรบ้าง จริงแล้วมันก็ทำได้ตามมาตรฐานของ Snapdragon 720G นั่นแหละคุณผู้ชม ตัวของ GPU หรือว่าชิปประมวลผลกราฟิกอย่าง Adreno 618 ตัวนี้คุณผู้ชมเวลาเราเล่นเกมต่างๆเนี่ยเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูกันแล้วกัน คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันก็เล่นได้ เพียงแต่ว่าคุณจะไปแบบปรับสุดมันซะเวอร์วังอลังการเท่านั้นเองมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรแบบนั้น เพราะมือถือ vivo เนี่ยมันมาเชิง lifestyle phone อยู่แล้ว ถามว่าไลฟ์สไตล์แล้วจะไปต้องเล่นเกมไม่ได้ใช่ไหมก็ไม่ใช่อีกคือมันก็เล่นได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหปรับสุดพลังฉันมาแล้วฉันคือเกมเมอร์ที่ยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นคุณผู้ชม แล้วก็การตอบสนองในการใช้งานต่างๆคุณผู้ชมนดุดเนี่ยจะเข้าเว็บไซต์ต่างๆใช่ไหมสมมตินดุดเนี่ยดูข่าวใช่ไหมกดปุ๊บปั๊บเข้าไปนี่อันเนี้ยคือมันก็ตอบสนองเร็วมากอยู่แล้ว กดออกมาเข้า Play Store เห็นไหมมันไม่ได้ใช้เวลาอะไรนานเลยคุณผู้ชม พื้นฐานของการทำโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือการทำงานทั่วๆไปเนี่ย 720G มันเอาอยู่อยู่แล้วคุณผู้ชม อันนี้ก็แจ้งเอาไว้ตรงนี้ละกันสำหรับเรื่องของความแรงของเครื่องนี้ โอเคหน่วยความจำภายในคุณผู้ชมรุ่นนี้ให้มาที่ 128 กิกแล้วก็แรมเนี่ยอยู่ที่ 8 กิกซึ่งถือว่าเพียงพอกับราคาประมาณนี้ให้ROM แรมมาเยอะเลย ซึ่งตอนนี้นดุมองว่า Android เนี่ยเริ่มให้แรมมาเยอะ ตอนนี้ช่วงนี้นะAndroid บางเจ้าเนี่ยเขาก็มีการคิดค้นในการใช้แรมเนี่ยเป็นหน่วยความจำชั่วคราวแล้วนะคุณผู้ชมที่จะเอาไว้ให้มันรันแอปได้แทนตัวของ UFS เพราะบอกแรมมันอ่านได้เร็วกว่าอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยมันน่าสนใจมาก เพราะบอก Android มันเริ่มใส่แรมเข้ามาเยอะ ถ้าในอนาคตตัวนี้กลายเป็น Basic Software หรือ Basic Feature ของทาง Android รุ่นต่อๆไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวของมือถือที่มีแรมเยอะๆเนี่ยมันก็ดูน่าสนใจขึ้นมาทันทีใช่ไหมแล้วก็ที่สำคัญนะคุณผู้ชมตัวนี้มันมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน11 อันนี้คืองงสุดเพราะว่ารุ่น Pro เนี่ย Android 10 แต่รุ่นนี้ Android เวอร์ชัน11 ความปลอดภัยฟีเจอร์ใหม่ๆของ Android นั้นก็จะมาก่อนใคร เพราะเราคือ Android เวอร์ชัน11 งงไหมไม่รู้ก็งงเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าเขาใส่มาในตัวนี้คุณผู้ชม ก็เลยทำให้ตัวนี้มันดูน่าสนใจขึ้นมาสำหรับคนที่อยากจะใช้นานขึ้นกว่า 2 ปีขึ้นไปนั่นเองเนาะ มาถึงกล้องถ่ายภาพคุณผู้ชม กล้องถ่ายภาพนั้นถือว่าเป็นหัวใจของสมาร์ทโฟนเลย ก็ว่าได้แม้กระทั่งมือถือรุ่นใหม่ๆตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะยิ่งใหญ่มาจากไหน คุณก็จะต้องทำกล้องให้สวยเอาไว้ก่อน vivo รู้สิ่งนั้นดี ตอนนี้ณดุจจะขอยืนยันคำพูดเดิมว่า ตอนนี้ณดุจไปเที่ยวที่ต่างๆณดุจหยิบ vivo มาใช้ถ่ายรูปเยอะที่สุดไปเรียบร้อยแล้ว แล้วมันไม่ใช่แค่กล้องหลังคุณผู้ชม กล้องหน้าด้วยก็เช่นกันณดุจมี vivo รุ่น 2 จอ หรือว่า vivo Nex Dual Display ตัวนี้อยู่ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็คงจะรู้ตั้งแต่ณดุจเริ่มรีวิวไปก่อนหน้านั้นแล้วว่าณดุจเนี่ยใช้ vivo ตัว 2 จอเป็นเครื่องหลักตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปเลย ดังนั้นตอนนี้ vivo เครื่องที่ดุจไปทดสอบกันไม่ว่าจะเป็นตัว V20 Pro หรือแม้กระทั่ง V20 ตัวนี้เองก็ตามแต่เนี่ยกล้องมันอย่างสวยเลยคุณผู้ชมถ่ายออกมานี่คืออย่างโหด ถ้าเป็นตัว X50 Pro กับ 5G นะคุณผู้ชม บอกได้เลยว่าอย่างนี้เลย อย่างโหดทำออกมาได้แบบสวยงามมากๆ ขออนุญาตขึ้นตัวอย่างภาพถ่ายให้ก็แล้วกัน แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าณดุจไม่ได้ถ่ายอะไรที่มันแบบดูเป็นวิวมาก เพราะว่าช่วงนี้พายุก็เข้าทุกวันนะ ก็เอาแค่เท่าที่มีแล้วกันเนาะ ไป นี่ก็คือตัวอย่างภาพถ่ายนั่นเองคุณผู้ชม แล้วก็อย่าลืมคุณผู้ชมว่าภาพถ่ายของ vivo นั้นโทนจะออกอุ่นๆ warm ๆแบบนี้ และเมื่อเราใช้ฟิลเตอร์นะที่ให้มาที่ดุจจะพูดกันทุกคลิปว่าถ่ายรูปเสร็จของ vivo ปุ๊บคุณช่วยลองหน่อย กดแก้ไขฟิลเตอร์อาหารอร่อย นี่ตามนี้เลยคุณผู้ชมแก้ไขอาหารอร่อย ภาพของคุณที่ดูเป็นภาพเบเบเนี่ยมันจะกลายเป็นภาพที่ดูอินเตอร์ขึ้นมาทันทีโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรมันเลยด้วยซ้ำคุณผู้ชมสวยงามมากแล้วดูนี่ชอบมากเลนส์ ultra wide ถามว่าทำได้ดีไหมสำหรับนักดูก็คือมันก็ทำได้ตามมาตรฐาน แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบคมมากสักเท่าไหร่ในตัวของเลนส์ ultra wide แต่ก็เก็บแสงได้ดี เก็บสีได้ดี เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีเหมือนกันตัวกล้องหลังของเขาเนี่ยมีความละเอียดสูงถึง 64 ล้านพิกเซลนะคุณผู้ชม ถ้าเราจะเอาไปถ่ายแล้วก็ต้องการจะ crop เข้าไปบางจุดเนี่ยมันก็ทำได้ดีกว่าพวกเซนเซอร์ 12 ล้านอยู่แล้ว 12 ล้าน 13 ล้าน 16 ล้านอะไรก็ตามแต่เนี่ยต่อให้มันแพงแค่ไหนเนี่ยบางทีพิกเซลมันก็เป็นข้อจำกัดอยู่ เรื่องแสงสี dynamic อันนี้เข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่าเจอ 64 ล้านเข้าไปเนี่ยต่อให้มันมีซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยในการประสานในการทำงานก็ตามแต่เนี่ยเวลาซูมเข้าไปยังไงก็ชัดกว่าแน่นอน ตัวนี้ vivo ก็เลยทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ตัวกล้องหน้าอันนี้คือน่าสนใจมาก เพราะว่ากล้องหน้าเขาเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 44 ล้านพิกเซล ตัว Pro กล้องหน้าเขาจะมีเลนส์ Ultra Wide อีกอันหนึ่ง ซึ่งที่นดุไปรู้สึกประทับใจก็คือพอเป็น Ultra Wide กล้องหน้าปุ๊บถ่ายรูปเพื่อนเป็นกลุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยมันสนุกกว่าตัวเนี้ยด้วยความที่ราคาของเขามันถูกลงเขาก็เลยตัดตรงส่วนนั้นออกคุณผู้ชม แต่คุณภาพกล้องหน้าก็ยังดีอยู่นะ เดี๋ยวนดุจะขึ้นรูปนี้ให้ดูกันแล้วกันนะ รูปนี้คุณผู้ชมลองขึ้นมาดูเนี่ยจะเห็นว่าใบหน้าเราดูจาก skin tone ก่อน ปกติ Beauty Mode ทุกคนจะทำให้มันขาว ทำให้มันเนียนจนมันไม่เห็นอะไร แต่รูปนี้เราจะเห็นว่ามีการยังรักษา blush on ของนดุจเอาไว้อยู่ สีปากมีความเนียนมาก จมูกต่างๆ ตาไม่วิ้งเกินไป skin tone ออกมาสวยงามมากๆ ดูเป็นธรรมชาติมาก แม้ว่ามันจะเนียนกว่าธรรมชาติก็ตาม แต่ภาพที่ได้หรือสีผิวที่ได้เนี่ยนดุจรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นกล้องหน้าที่สมบูรณ์แบบที่สุดตอนนี้ถ้าดุจลองใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนมาเลยก็ว่าได้ อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าถ้าคุณผู้ชมเก่งเรื่องเกมมากนดุจก็เก่งเรื่องกล้องหน้าไม่แพ้ใครเหมือนกัน ดังนั้น vivo ตอนนี้เนี่ยทั้ง V20 Pro แล้วก็ V20 เนี่ยสำหรับนดุดเลยคือยืนหนึ่งไปแล้วเรื่องกล้องหน้ากล้องหลังเองก็ทำได้ดีมากๆเช่นกัน ตรงนี้ใครที่เป็นเซียนกล้องหน้าหรืออยากใช้กล้องหน้าอะไรแบบนี้เนี่ยลองดูคุณผู้ชมแล้วจะรู้ว่ามันทำได้ดีมากจริงๆ มาดูตัวอย่างวิดีโอนิดนึงคุณผู้ชมสำหรับตัวของ V20 Pro ตัวนี้นะคุณผู้ชม ระบบเนี่ยนั้นดูใช้ระบบกันสั่น ซึ่งเขามีระบบกันสั่นพิเศษมาให้เราเนี่ยใช้งานกันด้วยสังเกตว่าตอนที่เราเดินไปเนี่ยมันก็ช่วยประคองให้ภาพเนี่ยมันอยู่กับที่ได้มากขึ้น แล้วก็ไม่สั่นเกินไปจนเราแบบรู้สึกว่ามึนหัวหรือเมาหัวอะไรนะคุณผู้ชมรวมถึงยังมีโหมดภาพยนตร์นะที่ถ่ายเอามาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันด้วย โดยรวมๆแล้วเราก็จะเห็นว่าภาพของ vivo รอบนี้เนี่ยถ้าภาพนิ่งนั่นดูว่าน่าจะชนะไปแล้วล่ะ หลายๆแบรนด์ที่อยู่ในราคาประมาณนี้แล้วดูคิดว่าน่าจะสู้ไม่ได้ในเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะ vivo น่าจะยืนหนึ่งไปแล้วมาถึงตัวที่เป็นรายละเอียดย่อยๆนะคุณผู้ชมรุ่นนี้เนี่ยรองรับตัวของ Wi-Fi รุ่น 5 GHz แล้วก็ตัว FunTouch OS รุ่นนี้เนี่ยนะคะตัว Notification Center เนี่ยก็ยังอยู่ข้างบนนะเหมือนเดิมแบบนี้แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆที่เราเคยใช้กันเช่น การบันทึกหน้าจอการจับหน้าจอแบบพิเศษอะไรแบบนี้เนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมทั้งหมดนะคะยังใส่เอาไว้ให้เราเนี่ยได้ลองใช้งานกัน แล้วก็เรื่องระบบเสียงรุ่นนี้เนี่ยจะมีการปรับแต่งเสียงให้เหมาะกับหูของมนุษย์ ซึ่งก็จะมีการวัดอายุของเราอายุเท่าไรได้ยินไหมได้ยินข้างซ้ายไหมได้ยินข้างขวาไหมเขาก็จะมีการจูนเสียงหูฟังให้กับเราเนี่ยให้เหมาะกับการใช้งานของเราด้วยนะครับทุกคนเนี่ยมีการได้ยินที่ไม่เท่ากันนะแบตเตอรี่รุ่นนี้เป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเทียบกันแล้วกับตอนที่เป็น 765G ตัวนั้นเนี่ยสะดุดว่ามันไม่ค่อยได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมคืออัตราการกินแบตเตอรี่ของทั้ง2รุ่นเนี่ยมีความใกล้เคียงกันนะก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่อึดใช้ได้นะอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ 1 วันถ้าเป็นโซเชียลล้วนๆเนี่ยนดุดว่าไม่หมดแน่นอน 100% คุณจะดู Facebook ฟัง JOOX เปิด Spotify ดู Netflix เปิด Facebook ตอบไลน์อันนี้1วันถ้าเกิดมันไม่ได้โหดมากแบบเปิดต่อเนื่องตลอดเวลายังไงก็ไม่หมด ถ้าแบบอ่ะตอบงานลูกค้าวางไว้ปั๊บอันเนี้ยมันไม่มีทางหมดอยู่แล้ว แล้วก็จุดขายเขาอีกหนึ่งจุดเลยของ vivo ก็คือเขามีชาร์จเร็วแบบ 33 วัตต์มาให้ ซึ่งมันเร็วมากมากเลยคุณผู้ชมเสียบแป๊บเดียวไปสมมติเสียบปุ๊บเรามีข้าวกลางวันนะดูว่ายังกินไม่ทันเสร็จอ่ะมันเกินครึ่งแล้วอ่ะมันเร็วมากจริงๆเราก็เลยมองว่าจุดขายของ vivo เนี่ยมันก็กลายมาเป็นโทรศัพท์ที่มันดูเป็น lifestyle phone ที่มันดูครอบคลุมมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกัน แล้วก็ราคาก็ดูเปิดมาดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับ V Series นะคุณผู้ชม ถ้าเป็นจุดพิจารณาของตัวนี้เหรอคุณผู้ชมนะจะให้พูดถึงจุดพิจารณาของตัวนี้ เอาจริงๆเราก็อาจจะตัวนี้อาจจะไม่ถึงขนาดได้10เต็ม10อาจจะไม่ได้แบบโอ้ขนาดนั้น แต่ถ้าจะให้นดุดเป็นจุดพิจารณานดุดก็ไม่มีอะไรจะให้เขานะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาก็ทำได้ดีมากแล้วนะคือนดุดรู้สึกว่าชอบกล้องเขามากถ้าเกิดใส่กล้องมา2ตัวเหมือนตัวโปรนี่มันจะสนุกกว่านี้อีกนะแต่ก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะในราคานี้ 11,990 บาท น่าจะเป็นราคาที่เหมาะสมต่อการซื้อมือถือ lifestyle phone สักเครื่องหนึ่งที่สามารถใช้ได้ปี 2 ปี เพราะว่าตัวนี้ก็เป็น Android เวอร์ชัน11 ด้วยเนาะใครที่อยากได้เจ้าตัวนี้ก็เตรียมตัวหาซื้อได้เร็วๆนี้นะคะอ๋อลืมบอกนิดนึง รุ่นนี้เนี่ยกล้องหน้าเขาเนี่ยที่มันคมมากๆ แล้วมันไม่หลุดเลย มันมี eye focus คุณผู้ชม มันโฟกัสตาเรา พอตาเรามันปุ๊บ มันจุ๊บมันชัดเนี่ย มันก็เลยถ่ายสนุกมากๆ อยากให้ลองดูกันคุณผู้ชมนะ เชื่อนะดุดถ้าใครชอบ lifestyle phone นะดุดว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ถ้าใครเป็นเกมเมอร์อันนั้นคุณไป gaming phone เลยดีกว่า และนี่ก็คือรีวิวนะคะคุณผู้ชม vivo V20 หวังว่าข้อมูลในคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย แต่ถ้าเป็นประโยชน์นี่จะดีใจมากเลยนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้นดุดด้วยเจอกันใหม่เทปหน้ารอบหน้ายังมีอะไรให้ดูกันอีกเยอะมากๆ เทคโนโลยีหมุนไปทุกวัน เราก็ต้องเดินหน้าตามเข้าไปทุกวัน ไม่มีการหยุดอยู่กับที่คุณผู้ชมโลกไปเราไปตาม เจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย